สวัสดีครับ ผมแอดมะม่วงเอง วันนี้เราก็ยังอยู่กับที่ Dell Store เชียงใหม่ไทยแลนด์สำหรับโน้ตบุ๊กที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือ Dell Inspiron ห้าหกสามศูนย์ ครับ ไปดูโมเดลมันกันเลยดีกว่าครับ สำหรับโมเดลนี้จะเป็นโมเดล สิบหก นิ้ว หน้าจอสีสันสวยงาม ก่อนอื่นไปดูสเปคกันเลยดีกว่าครับ สเปคจะเป็น Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสาม ตัว P ตัวแรงสามารถเล่นเกมได้ลื่นๆเลยครับ การ์ดจอจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้รองรับการเล่นเกมแบบสมจริงสมจังได้ครับ แรมจะมากับแรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า On Board ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดแรมเพิ่มนะครับ Storage หรือ เอส เอส ดี ตัวนี้จะมากับ เอส เอส ดี NVMe M.two ห้าร้อยสิบสอง กิก ตัวนี้สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้สูงสุด สอง เทราไบต์ครับ จอมาดูที่จอกันเลยดีกว่าครับ จอจะเป็นจอ สิบหก นิ้ว Resolution Full เอช ดี Plus ครับ หน้าจอจะเต็มตา และข้อดีของตัวนี้ก็คือ ค่าสีจะเป็น เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม รองรับการทำงานกราฟิก ไม่ว่าจะงานภาพหรือว่างานวิดีโอ ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก อี และ Bluetooth ห้าจุดสอง ครับ Wi-Fi หก อี จะมีความแรงเทียบเท่ากับสายแลนในระดับหนึ่งเลย ในส่วนของแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ สี่ เซลล์ ห้าสิบสี่ วัตต์ สามารถใช้งานในระยะยาวได้ถึง หกถึงแปด ชั่วโมง อันนี้แล้วแต่การทำงานของลูกค้าครับ สำหรับ โอ เอส ที่ให้มาตัวนี้จะเป็น Windows สิบเอ็ด Home และจะมี Microsoft Office Home and Student ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ด้วยครับ ในส่วนของพอร์ตตัวนี้จะมีรองรับทั้งหมด สาม พอร์ตนะครับ ในส่วนของตัวพอร์ตตัวนี้จะรองรับหลายรูปแบบมากเลยครับ ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ Type C และ ยู เอส บี Type A Micro เอส ดี และแจ็คหูฟังครับ ในส่วนของประกันตัวนี้จะมีประกันเป็น สอง ปีเต็ม On Site และมีประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปีแรกครับ อันนี้อุบัติเหตุไม่ต้องสำรองจ่าย ในส่วนของแบตเตอรี่และอะแดปเตอร์จะมีประกัน หนึ่ง ปีแรกครับ ส่วนตัวจอความพิเศษยังไม่หมดแค่นั้นครับ ตัวจอจะมี Comfort View Plus หากทำงานหน้าคอมเป็นนานๆจะมีอาการแสบตาอันนี้หายห่วงเลยครับ เพราะว่าตัวจอจะตัดแสงสีฟ้าและลดการสั่นไหวของตัวภาพลง ทำให้ถนอมสายตามากเวลานั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการชมสินค้าตัวโชว์ สามารถมาได้ที่ Dell Store เชียงใหม่ไทยแลนด์ หรือลูกค้าต้องการสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Facebook Dell Store เชียงใหม่ไทยแลนด์ Shopee ร้าน Neoshop ออนไลน์ เว็บไซต์เว็บ neoshop dot co dot th สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย และอย่าลืม คอมดีต้องคอมเดล